โอเคหนึ่งนะครับให้เราเนี่ยกำหนดขนาดเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ px แล้วก็ให้เราเนี่ยใส่สีพื้นหลังเนี่ยเป็นสีนี้ใส่โค้ดสีตามนี้ได้เลย สอง ให้เราเนี่ยกด C เพิ่มวงกลมแบบนี้มา แล้วก็จับขยายระหว่างตำแหน่งเนี่ยมุมซ้ายบนแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีตามนี้ได้เลย สาม นะครับให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปขนมเราเข้ามา แล้วเนี่ยครูจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นครัวซองไส้ทุเรียน ตรงกลางคือน้ำกะทิ แล้วก็ให้เราเนี่ยดูว่าขนมเราเนี่ยวัตถุดิบทำมาจากอะไร เช่น ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยครูก็จะใส่ลูกทุเรียนปรับขนาดเล็กๆไว้ด้านล่างแบบนี้ ถ้าเป็นกะทิครูก็จะใส่ลูกมะพร้าวแบบนี้ ถ้าเป็นครัวซองเนี่ยครูก็จะใส่เป็นแป้งสาลีแบบนี้ แล้วเราก็ปรับความสว่างกับ contrast เนี่ยให้มันดูเข้ากัน สี่ นะครับให้เราเนี่ยคลิกที่รูปขนมของเรา แล้วก็กด Ctrl D แล้วก็ไปที่คำว่าพลิกกดพลิกแบบนี้ แล้วก็เอาตูดมาเนี่ยมาชนกันตามนี้ ปรับความโปร่งใสลดลง แล้วก็ไปที่แก้ไขรูปภาพปรับเบลอร์นิดนึงให้เป็นเงาแบบนี้เลย แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันอีกสองอัน ห้า นะครับให้เราเนี่ยใส่หัวข้อในวงกลมที่ทำไว้ อันแรกเนี่ยใช้ฟอนต์เป็นจามอนมาน อันที่สองเนี่ยใช้ฟอนต์เป็น เอฟ ซี Safe Space Lao L ต่อไปนะครับวิธีใส่สีเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่เปลี่ยนสีฟอนต์แล้วก็กดเลือกดูทั้งหมดจากสีของภาพถ่าย แล้วก็ใช้สีพวกเนี้ยให้มันคุมโทนภาพ หก นะครับให้เราเนี่ยใส่รายละเอียดก็คือค้นหาคำว่าลูกศรช่ององค์ประกอบ แล้วก็มาจัดวางแบบนี้บวกกับใส่ข้อความเล็กๆ แล้วก็ใส่สีข้อความเนี่ยให้ตรงกับสินค้าตัวนั้นหรือว่าภาพตัวนั้น เช่น ถ้าทุเรียนเนี่ยก็ใส่เป็นสีแบบเหลืองๆแบบนี้ ถ้าเป็นกะทิก็อาจจะใส่เป็นสีเขียว ถ้าเป็นครัวซองก็อาจจะใส่เป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลย โอเค ขอบคุณครับ